ถ้าอยากจะสร้างให้เขามีสภาพแวดล้อม ภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อที่จะปูเป็นพื้นฐานในระดับที่สูงขึ้นไปอะค่ะ ก็เลยให้น้องเริ่มมาเรียนตั้งแต่ประมาณขวบครึ่ง น้องก็มีพัฒนาการที่ดีอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ก็คือเริ่มจากการจำคำศัพท์ แล้วก็เป็นวลี แล้วก็ตอนช่วงนี้ก็ เป็นประโยคง่ายๆก็สามารถโต้ตอบได้ค่ะ เข้ากลุ่มก็ดีขึ้นค่ะ ก็สามารถ แยกกับคุณแม่เข้าไปเรียนใน ชั้นที่สูงขึ้นได้ค่ะ ก็รู้จัก Funtime จากเฟซบุ๊กค่ะ เพราะ Facebook ก็เข้ามาเห็น Funtime ก็รู้สึกสนใจก็เลยพาน้องมาทดลองเรียน ค่ะก็อยากจะฝากถึงผู้ปกครองนะคะที่อยากจะให้ น้องๆเนี่ยมีพื้นฐานทางด้านภาษาอังกฤษ ก็อยากจะเชิญชวนมาที่ Funtime ค่ะ ที่นี่ น่าสนใจมากค่ะ